สวัสดีค่ะ กลับมากับครูพรีมอีกครั้งในคณิตศาสตร์ป .1 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการสลับที่ของการบวกจำนวนนับ 2จำนวนจะเป็นยังไงก่อนอื่นเราไปรู้จักกับมาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนเลย มาตรฐานการเรียนรู้ที่เราจะได้ไปคือมาตรฐานการเรียนรู้ข้อ 1.1 ส่วนตัวชี้วัดที่เราจะได้ไปวันนี้คือข้อ 1.1 ป 1/4 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ครบถ้วนหรือเปล่า และแน่นอนเรียนกับครูพีมี 3 อย่าง 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะได้ไปข้อที่ 1 เมื่อเราเรียนจบเราจะต้องอธิบายเกี่ยวกับการสลับที่ของการบวกจำนวนนับ 2จำนวนให้ได้นะ ข้อที่ 2 บวกจำนวนนับและบอกผลสรุปเกี่ยวกับการสลับที่ของการบวกจำนวนนับ 2จำนวน และแน่นอนอย่างที่ 3 ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ทุกคนจะต้องมีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมกัน พร้อมแล้วหรือยัง โอเค พร้อมแล้วไปดูคำถามแรกกันก่อนเลย ครูพี่มีแผ่นป้าย 2 แผ่นป้าย แผ่นป้ายที่ 1 คือ3บวก9เท่ากับ 12 อีกแผ่นป้ายหนึ่งคือ9บวก3ก็เท่ากับ 12 เหมือนกัน ครูพิมพ์ถามว่า จาก 2 แผ่นป้ายนี้ การบวกแบบนี้เรียกว่าอะไร ดูดีๆนะ มันเกิดอะไรขึ้น ใครตอบได้บ้าง มีคนตอบถูกด้วย เยี่ยมมาก แบบนี้เขาเรียกว่าการสลับที่ของการบวก ทุกคนเห็นแผ่นป้ายไหม จะเป็น3บวก9เท่ากับ 12 อีกตัวหนึ่งก็9บวก3เท่ากับ 12 มันแค่สลับที่จำนวนนับเท่านั้นเอง ทันไหม ทันไหม โอเค ไปดูต่อเลย ถามต่อว่า นักเรียนมีวิธีการหาผลบวกอย่างไร วิธีไหนนะที่ครูพิมพ์เคยอธิบายไปแล้วแล้วง่ายสำหรับพวกเราทุกๆคน วิธีการนับต่อถูกต้อง แต่พึ่งนะ วิธีการนับต่ออย่าลืมว่าเราจะต้องนับต่อจากตัวไหน เดี๋ยวจะมีคำถามถามต่อนะอ่ะไปดูตรงนี้กันก่อนเลย การสลับที่ของการบวกจำนวนนับ2จำนวนครูพีมีภาพไอศกรีม2แบบคือไอศกรีมแบบโคนและไอศกรีมแบบแท่ง ไอศกรีมแบบโคนมีกี่โคน9 โคน และไอศกรีมแบบแท่งมีกี่แท่ง6 แท่งทันไหม9บวก6ผลลัพธ์เป็น15 สลับที่ใหม่บ้างครูพิมพ์เริ่มจากจำนวนของไอศกรีมแท่งก่อน แล้วค่อยไปไอศกรีมโคน เหมือนเดิมเลย ไอศกรีมแท่งมี 6 และไอศกรีมโคนมี 9 รวมกันก็เป็น 15 แท่ง ทุกคนเห็นไหม ผลบวกได้เท่ากันเลย ฉะนั้นเมื่อจำนวนนับ 2จำนวนนำมาบวกกัน สลับที่กันจะได้ผลบวก ทำไมนะ เท่ากันเก่งมากถ้ามันแค่สลับที่กันผลบวกที่ได้ก็จะยังเท่ากันดังนั้นเราก็สามารถเขียนได้เลยว่า9บวก6เท่ากับ6บวก9ทันไหมคะ โอเคเยี่ยมยอดมาก Are you ready พร้อมไหมเมื่อกี้ทันนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบความเข้าใจกันว่าที่เมื่อกี้ครูพิมพ์ยกตัวอย่างให้พวกเราทุกคนดูพวกเราจะทำได้หรือไม่พร้อมไหมคะ โอเคไปกันเลย คำถามที่1ให้เราหาผลบวกและบอกผลสรุปตัวอย่างนี้คุณใจดีมีตัวอย่างด้วยเช่นดูที่บรรทัดแรกกันก่อนเลย5บวก6 5บวก6ใช้วิธีการนับต่อเรานับต่อจากจำนวนที่ เก่งมากมากกว่าฉะนั้นเริ่มที่6 6แล้ว7 8 9 10 11ได้11หันไหมบรรทัดต่อไป6บวก5เราก็นับต่อจากจำนวนที่มากกว่ามี6บวกไปอีก5 6แล้ว7 8 9 10 11เท่ากันไหมเท่ากันเลยทันไหมดังนั้น5บวก6จึงเท่ากับ6บวก5เรียบร้อยแล้วพอเห็นภาพไหมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะว่าหาผลบวกออกมากันว่ามันจริงไหมผลสรุปออกมามันจริงไหมเรื่องการสลับที่ ไปดูที่ข้อที่1กันก่อนเลย ข้อที่1บรรทัดแรก7บวก4นับพร้อมกันตอบก่อนว่า7บวก4 7หรือ4ที่มีค่ามากกว่า7ฉะนั้นเราจะเริ่มนับต่อจาก7ต่อไปนับไปอีก4 7แล้ว8 9 10 11ถูกต้องอ้าวแล้วถ้าเป็น4บวก7ละให้นับในใจนับเอง ได้เท่าไหร่ ถูกต้องได้11เหมือนกันเลย4บวก7เราเริ่มนับจาก4หรือเปล่าไม่ใช่นะเริ่มนับจาก7นะเหมือนเดิมนับต่อ7แล้ว8 9 10 11เท่ากันไหมจบเรียบร้อยเห็นไหมสมบัติการสลับที่ไม่ว่าจะเป็น7บวก4หรือ4บวก7ผลลัพธ์ก็เป็น11เท่ากันยังจำได้นะหลักหน่วยเป็น1ไม่ได้อ่าน11นะอ่านว่า11นะยังจำได้ไหมโอเคไปดูข้อที่2ต่อเลยพร้อมนะ6บวก7 6บวก7เราต้องเริ่มนับต่อจากตัวไหนจาก7นะนับ7ไปอีก6นับพร้อมกันเลย7แล้ว8 9 10 11 12และ13ถูกต้องอ้าวแล้ว7บวก6ล่ะเป็นเท่าไหร่ให้คิดเองบ้างเป็นเท่าไหร่คะนับเลยชูนิ้วขึ้นมาเลยเป็นถูกต้อง13เช่นกันทันไหม จำไว้นะนับต่อเราใช้นิ้วนับเลยเพื่อความรอบคอบและถูกต้องที่สุดทันไหม ต่อไปไปดูที่ข้อที่3กัน9บวก5 9บวก5ต้องเริ่มนับต่อจากเลข9ถูกต้องนับต่อไปอีก 5 พร้อมนะคะ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 คำตอบผลบวกจึงเป็น 14 แล้ว5บวก9ล่ะ เราต้องเริ่มนับจากตัวที่มากกว่าถึง5บวก9ตัวเลข5จะเริ่มก่อนแต่เราจะเริ่มนับต่อจากตัวที่มากกว่าเพื่อให้ได้ผลบวกที่รวดเร็วฉะนั้นเราเริ่มนับจาก9 9เหมือนเดิม10 11 12 13 14เท่ากันจริงไหม9บวก5หรือ5บวก9ผลบวกเท่ากันเรียบร้อยไหมคะ โอเคทีนี้ ไปสู่ข้อที่4แล้วตัวเลขเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะ6บวก8เริ่มนับต่อจาก6หรือ8คะ8ถูกต้องนับพร้อมๆกันเลยนับต่อไปอีก6ถูกต้อง8แล้ว9 10 11 12 13และ14หุยคำตอบผลบวกเหมือนข้อที่แล้วเลย แต่อย่าพึ่งเราต้องพิสูจน์ด้านล่างก่อนแล้ว8บวก6ล่ะ เริ่มนับต่อจาก8ลองนับเองเลยลองนับเองเลยได้ผลลัพธ์เป็น มีคนนับเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนใจเย็นๆเป็น14เท่ากันเลย ฉะนั้นเราพิสูจน์มา4ข้อแล้วนะ ถ้าจำนวนนับเหมือนกันทั้ง2จำนวนสลับที่กันผลบวกยังเท่าเดิมทันไหมไม่ว่าจะเป็น6บวก8หรือ8บวก6ผลบวกก็ยังเป็น14เหมือนเดิม ต่อไปไปดูข้อที่5กันก่อนเลยข้อสุดท้ายของเราแล้ว9บวก3ง่ายมากอย่าไปกลัวที่ตัวเลข9มันเยอะพร้อมนะมี9นับต่อไปอีก3 9แล้ว10 11และ12ผลลัพธ์เป็น12และ3บวก9ล่ะทุกคน3บวก9เป็น เท่าไหร่เหมือนกันคะ12เหมือนกันเลยนับต่อจากจำนวนที่มากแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วมากกว่าครูพิมพ์แล้วถ้าเกิดสมมุติผมเพลินเริ่มนับจาก3ล่ะ มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นถ้าเราเริ่มนับจาก3นับต่อไป9 3แล้ว4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้12เท่ากันไหมเท่ากันเลยแต่มันทำไมกว่านานกว่าเห็นไหมฉะนั้นนับต่อจากตัวที่มากกว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วกว่าทันไหมคะ โอเค สุดท้ายและท้ายสุดก่อนเราจะจากลากันในวันนี้ แบบทดสอบเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบทดสอบกันความรู้ที่เราเรียนไปแบบฝึกหัดที่เมื่อกี้เราร่วมทำด้วยกันทำแบบทดสอบกันว่าเราสามารถทำแบบทดสอบได้ถูกต้องเลยไหมไปดูที่ข้อที่1ถามว่า ข้อใดมีสมบัติการสลับที่ครูพิมพ์จะช่วยอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะจับเวลานะคะ ช้อยข้อที่ 1 3บวก7เท่ากับ 10 และ5บวก5เท่ากับ 10 ช้อยข้อที่ 2 9บวก2เท่ากับ 11 และ2บวก6เท่ากับ 8 ช้อยข้อที่ 3 4บวก6เท่ากับ 10 และ6บวก4เท่ากับ 10 ข้อใดมีสมบัติการสลับที่ 10 วินาทีจับเวลาค่ะ โอเคครบแล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมใครตอบ 1 เดี๋ยวชู 1 ใครตอบ 2 เดี๋ยวชู 2 ใครตอบ 3 เดี๋ยวชู 3 พร้อมแล้วชู สูงๆเลยชูสูงๆเลยตอบข้อที่ 3 เก่งมากชัดเจนเลยสมบัติการสลับที่4บวก6ผลบวกก็เป็น 10 สลับที่ใหม่6บวก4ผลบวกก็ยังเป็น 10 เรียบร้อยไหมใครถูกบ้างยกมือขึ้นสูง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 เลยโอเคใครไม่ถูกต้องข้อต่อไปต้องตั้งใจแล้วนะไม่ยากใจเย็นๆคำถามถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องใจเย็นๆเหมือนเดิมครูพิมพ์จะช่วยอ่านให้ฟังช้อยทั้ง3ข้อก่อนจากนั้นค่อยจับเวลาทันไหมคะ ช้อยข้อที่1เขาบอกว่าเมื่อจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันจะได้ผลบวกที่เปลี่ยนไป ช้อยข้อที่2เมื่อจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากัน ช้อยข้อที่3เมื่อจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันจะได้ผลบวกที่ต่างกัน ข้อใดกล่าวถูกต้อง10วินาทีจับเวลาค่ะ โอเคครบเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมใครตอบ1ชู1ใครตอบ2ชู2ใครตอบ3ชู3ใจเย็นๆอย่าเพิ่งชูเก็บนิ้วไว้ก่อนพร้อมแล้วชูสูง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 ตอบข้อที่2ถูกต้องง่ายมากเลยเมื่อจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันผลบวกจะเท่ากันเหมือนเดิมทันไหมคะ โอเคเรียบร้อยแล้วใครถูกทั้งสองข้อเลยยกมือขึ้นเยี่ยมยอดมากใครถูกเพียง1ข้อ ใครยังไม่ถูกเลย คนที่ถูกเพียง1ข้อหรือไม่ถูกเลยจะต้องกลับไปทบทวนทำแบบฝึกหัดซ้ำให้มากขึ้นโอเคไหมเรื่องนี้ไม่ยากเลยทันนะคะอ่ะโอเคเหมือนเดิมประเมินความเข้าใจกันหน่อย0คือไม่เข้าใจเลย10คือเข้าใจทุกอย่างชูขึ้นมาหน่อยให้กี่คะแนนชูเลย โอเคเยี่ยมยอดมากทุกคนอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจเลยรับทราบแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ